สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับเนี่ยสุดๆร้อนๆนะครับท่าน พูดง่ายๆก็คือว่าทำการล้างมารอบแรกแล้วครับท่านเหรียญนี้นะครับท่านสุดยอดจริงๆครับกว่าจะหาเจอได้นะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน เรามาดูครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไร และติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเพราะว่าเหรียญ แบบนี้มันหายากพอสมควรนะครับเนี่ย ปีพ.ศ.นี้นะครับผมเคยรีวิวไปบ่อยครั้งนะครับท่านแต่ว่าไม่ใช่เหรียญเดียวกันนะครับคนละเหรียญครับท่าน ไม่เคยเอาเหรียญ ปีแต่เป็นคนปีพ.ศ.เดียวกันนะครับท่านไม่เคยเอาเหรียญปีพ.ศ.เดียวกันที่เป็นเหรียญเดียวนั่นนะครับมารีวิวนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมได้มาบ่อยครับ ผมเก็บก่อนหน้านั้นครับเมื่อ8 ปีก่อนครับนับประจากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับได้เพียบครับท่าน สำหรับปีพ.ศ.ที่ผลิตน้อยเนี่ย มันก็มีอยู่บางเหรียญครับที่ได้ซ้ำกันครับเพราะว่ามันได้น้อยครับแต่ถ้าผลิตเยอะแล้วก็มีเป็นร้อยครับ ผลิตน้อยนี่มีอย่างเก่งสูงสุดก็10 กว่าเหรียญ ก็ประมาณนั้นแหละครับท่านเพราะมันหายากมากๆนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านและที่สำคัญ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ แล้วมาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์เกิลอยู่ด้านนอกครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับท่านก็มีรอยขูดขีดปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยครับท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพ.ศ.นี้ราคาตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่าน สำหรับ UNC นั้นไม่ต้องพูดถึงครับสูงแน่นอนครับท่านถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้ครับสุดยอดครับท่านดูครับนี่ครับ เหรียญที่ทำการล้างแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านแต่ถ้าประวัติศาสตร์มันก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ มันก็ไม่แน่ว่าประวัติศาสตร์จะหลุดออกไปไหมเราไม่เห็นเหรียญที่ยังไม่ เหรียญที่ไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านแต่เหรียญนี้ทำการล้างรอบแรกไปเรียบร้อยแล้วครับท่านจะมีรอบสองหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมกลัวว่า มันจะเปลี่ยนแนวไปซะก่อนครับจากสีนี้จะกลายเป็นสีแดงไปซะเลยครับท่านมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อ ผู้พิการทางสายตานะครับท่านดูสิครับ สวยงามกันนะครับเนี่ยพ.ศ. 2543ครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่เท่าไหร่เนาะบัดนี้ หนังสือก็วางไว้ตรงนี้ซะด้วยนะครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่7ครับท่านเท่าที่ผมดูนะครับอันดับที่7นะครับเนี่ย อันดับที่7นะครับ2543นี่นะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2543 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ 1,666,000 เหรียญนะครับท่าน 1,666,000 เหรียญนะครับท่าน1 ล้านแก้ว1,600,000แค่นั้นเองนะครับท่าน ไม่เยอะนะครับ1,600,000เศษๆเท่านั้นเองนะครับ ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ550 บาทนั้นคือข้อมูลเก่านะครับท่านข้อมูลเก่าเขาให้550 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาอีก150 บาทเป็น700 บาทพอดีพอดีครับท่านท่านจะเชื่อหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้แต่ข้อมูลผมมาอย่างนี้ครับ คือกองกระสาบครับเป็นคน ให้ข้อมูลอย่างมาอย่างดีเลยนะครับท่านไม่ใช่ว่าจะซีซัวจะพูดเดี๋ยวก็ปากแตกก็ง่ายๆนะครับท่านถ้าใครรู้จักผมถ้าผมพูดผิดก็มาต่อยปากผมผมจะทำยังไงล่ะครับท่านกลัวครับ ไม่อยากมีเรื่องมีราวกับชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกครับท่านถ้าไม่เป็นความจริงคงไม่กล้าพูดนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ40 ถึง 60 บาทเลยนะครับ